อ่ะโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง อ่า เอ่อ joint นะครับ joint ต่อไปคือ wrist นะครับ wrist joint ก็คือข้อมือนะ ข้อมือแล้วก็ แล้วก็ hand นะครับ ข้อที่อยู่ในมือต่างๆนะซึ่งตรงนี้ก็จะเริ่มกระดูกเริ่มเล็กลงนะครับ จะเห็นว่าครั้งที่แล้วนะเราพูดถึง distal radio ulnar joint ใช่ไหม หนูเห็นไหม distal radio ulnar joint ก็คือ RAD กับ UL นะเป็นตัวย่อ radius กับ ulna นะเป็น distal ทีนี้ปลายของ radius เนี่ยก็จะเป็นความจะเห็นว่าโค้งใช่ไหมใหญ่ กระดูกจะใหญ่กว่า ulna นั้นถ้าเราจับปมตรงนี้ นะ ตัวนี้มันยื่นกว่าก็จริง แต่จริง ๆ แล้วกระดูกใหญ่คือ radius เดี๋ยวไปดูจากของจริง นะจะใหญ่แล้วก็มีความ surface ผิวของกระดูก radius เนี่ยจะโค้งนะเป็นเป็น con เป็น convex นะครับ คือโค้ง โค้งเข้านะครับ โค้งเข้าไป โค้งเข้า นะฮะ หน้าผิวก็สัมผัสกับกระดูกของ ข้อมือซึ่งมีกระดูกอยู่ แปด ชิ้น นะ ตัว S นี่ย่อมาจาก scaphoid นะฮะฟังฟังไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูจด เดี๋ยวอาจารย์จดให้ทิ้ง scaphoid นะเป็นกระดูก ข้อมือชิ้นที่หนึ่งที่เรามองดูเป็นเป็นกระดูกที่ชิดกับกระดูก radius นะครับ นะกระดูกปลายของกระดูก radius คือ scaphoid แล้วขยับมาแถวที่อันนี้เราเรียกแถวแรกนะ แถวใกล้เรียก proximal proximal row คือแถว แถวใกล้ แถวที่ใกล้กับกระดูก radius เอาหน้า ตัวที่สองออกมาอยู่กึ่งกลางเรียกที่ย่อๆว่าตัว L ก็คือ lunate นะย่อๆมันเป็นชื่อว่า lunate อ่าโอ้มาแล้วสวัสดีครับ ค่ะเชิญเชิญเดี๋ยวโอเคก่อนนะเดี๋ยว